สวัสดีครับคุณผู้ชมผม shonocha ย้อนกลับไปใน Jurassic Park ภาคที่สามเนี่ยไดโนเสาร์ที่เด่นที่สุดจนเรายกให้มันเป็นตัวร้ายหลักของภาคก็คงจะไม่พ้น spinosaurus นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันสร้างความรู้สึกว่ามันโคตรจะเจ๋งให้กับคนดูแบบผมมากเลยนะครับ เพราะว่านอกจากรูปร่างที่ดูแปลกตาไปจากไดโนเสาร์ที่เราเคยเห็นทั่วไปแล้วเนี่ยขนาดตัวมันยังใหญ่มากด้วยนะครับ แถมมันยังฆ่า T-Rex ตายได้อีกด้วย มันก็เลยกลายเป็นไดโนเสาร์ที่หลายคนเนี่ยจดจำได้ดีนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงเจ้าตัวนี้นี่แหละครับ spinosaurus เป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกจัดให้อยู่ในอาณาจักรสัตว์นะครับ ไฟลัมคอร์ดาตาหรือว่าสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง วงของมันก็คือวงสไปโนซอริเด มีชีวิตอยู่ในช่วงปลายของยุคครีเทเชียสนะครับ ประมาณสัก เก้าสิบเก้าถึงเก้าสิบสาม ล้านปีก่อน ถิ่นที่อยู่อาศัยก็อยู่ในทวีปแอฟริกานะครับ ซึ่งชื่อของมันโดยรวมเนี่ยแปลว่ากิ้งก่าหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานที่มีกระดูกสันหลังโผล่ออกมาแบบชัดเจนนะครับ หรือว่าอาจจะหมายถึงกิ้งก่าที่มีหนามนะครับ อันนี้ผมเองไม่กล้าจะฟันธงเหมือนกันว่ามันหมายถึงแบบไหนกันแน่ เพราะว่าชื่อของมันมาจากคำสองคำที่เขานำมาผสมกันนะครับ คำแรกเนี่ยผมหารากศัพท์ของมันยังไม่เจอนะครับ นั่นคือคำว่า spine ในภาษาอังกฤษเนี่ยหมายถึงกระดูกสันหลังก็ได้ หรือว่าอาจจะหมายถึงหนามแหลมก็ได้นะครับ ส่วนอีกคำหนึ่งเป็นคำที่เราได้ยินกันบ่อยแล้วนะครับ คำว่าซอรัสที่มาจากภาษาอังกฤษก็คือซาโรสที่หมายถึงกิ้งก่าหรือว่าสัตว์เลื้อยคลาน ความน่าสนใจของไดโนเสาร์ตัวนี้ก็คือเรื่องราวของมันเนี่ยถูกปรับเปลี่ยนไปหลายครั้งมากนะครับ ทั้งทฤษฎีเรื่องของรูปร่าง พฤติกรรมการใช้ชีวิตนะครับ เรื่องของอาหารการกินก็ด้วย เรียกได้ว่าเปลี่ยนบ่อยกว่านี้เนี่ยไม่มีอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันดีกว่าว่าจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย spinosaurus มีพัฒนาการไปในด้านไหนกันบ้าง ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง นะครับ ที่ตัวของริชาร์ดมาร์กราฟเนี่ยเขาได้ค้นพบโครงกระดูกของไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ในทะเลทรายซาฮารานะครับ บริเวณทางตะวันตกของประเทศอียิปต์แถวๆชายหินบาฮาริยาหรือว่าบาฮาริยาฟอร์เมชัน คือช่วงแรกที่เจอเนี่ยไดโนเสาร์ตัวนี้ยังไม่มีชื่อนะครับ การค้นพบครั้งนั้นทำให้หลายคนพอจะเห็นรูปร่างของมันคร่าวๆว่ามันเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่ตัวใหญ่มากนะครับ แต่ว่าที่มันดูแปลกไปจากไดโนเสาร์ตัวอื่นก็คือแผงของกระดูกสันหลังที่มันเรียงยาวเป็นรูปครึ่งวงรีหรือคล้ายๆกับพัดนั่นเอง เราจะเห็นว่าภาพที่นักบรรพชีวินวิทยาจินตนาการออกมาเนี่ย มันเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่ยืนสองขาคล้ายกับ T-Rex นะครับ หางของมันลากยาวติดไปกับพื้นดิน ซึ่งบริเวณใบหน้าของมันก็ดูสั้นคล้ายไปทางพวกอัลโลซอริด ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า นะครับ ตัวของเอิร์นสโตรเมอร์ซึ่งเป็นนักบรรพชีวินวิทยาชาวเยอรมันเนี่ยเขาได้ตั้งชื่อให้กับมันว่า Spinosaurus aegyptiacus นะครับ ซึ่ง aegyptiacus เนี่ยแสดงถึงพื้นที่ที่ค้นพบโครงกระดูกของมันนั่นก็คือประเทศอียิปต์นั่นเอง อ่า มันก็น่าจะคล้ายๆกับบ้านเราเหมือนกันนะครับ อย่างวายุแรปเตอร์หนองบัวลำพูเอนซิสเนี่ย คือต่อให้เราไม่รู้เรื่องราวของไดโนเสาร์เลย มันไม่น่าจะเป็นเรื่องยากถ้าจะให้เดาว่ามันมาจากที่ไหนนะครับ สำหรับเพื่อนร่วมยุคของมันที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกันกับมันก็คือคาคาโรดอนนั่นเอง ไม่รู้ว่าเวลามันเจอกันเนี่ยมันจะกัดกันหรือเปล่า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ยมีการค้นพบชิ้นส่วนเพิ่มเติมจากชั้นหินบาฮาริยาประเทศอียิปต์นะครับ ชิ้นส่วนที่ถูกค้นพบก็คือช่วงกระดูกสันหลังกับขาหลัง ด้วยความแตกต่างไปจากการค้นพบก่อนหน้านี้เนี่ยสโตเมอร์เขาก็เลยตั้งชื่อให้กับไดโนเสาร์ตัวนี้ว่า spinosaurus B นะครับ ซึ่งไอ้ตัว B เนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันหมายถึงสายพันธุ์หรือเปล่า อย่างตัวแรกเป็นสายพันธุ์ A ใช่ไหม ตัวที่สองก็เลยใส่สายพันธุ์ B เข้าไป แต่ว่าถ้าเจอตัวที่สามอาจจะเป็น spinosaurus C ก็ได้ <laughs> ยิ่งถ้ามันเยอะไปกว่านั้นแล้วอาจจะเป็น spinosaurus Z ถุย เยอะไปนะครับ ตัว B ในที่นี้น่าจะหมายถึง brevicollis ซึ่ง brevis เป็นภาษาละตินแปลว่าสั้นนะครับ ส่วน collis เนี่ยมาจากคำว่า collum เป็นภาษาละตินเหมือนกัน มีความหมายว่าอ่าคอ ดังนั้น spinosaurus brevicollis น่าจะหมายถึง spinosaurus สายพันธุ์ที่มีคอสั้นกว่าตัวแรกนั่นเอง โดยความเข้าใจส่วนตัวของผมเนี่ย ผมแบ่งสัตว์พวกนี้ออกเป็นสองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายคือไดโนเสาร์ที่ถูกค้นพบที่ประเทศโมร็อกโกก็น่าจะมีตัวของซิจิลแมซาซอรัสกับตัวของ spinosaurus มาร็อกแคนัส กับอีกฝั่งหนึ่งฝั่งทางขวาคือประเทศอียิปต์นะครับ ฝั่งนี้มี spinosaurus อีจิปเทคัสกับตัวของคาคาโรดอน อ่าไม่สิ มีตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ spinosaurus เบรวิคอลิสนั่นเอง ซึ่งตัวของเบรวิคอลิสกับตัวของซิจิลแมซาซอรัสเนี่ยมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือความยาวของคอที่สั้นกว่า spinosaurus อีจิปเทคัสนะครับ ผมก็ยังไม่เคลียร์ว่าสุดท้ายเรื่องของ spinosaurus เบรวิคอลิสเนี่ยมันถูกปัดตกไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่าว่ากันว่ามันอาจจะเป็นซิจิลแมซาซอรัสก็ได้ คือตัวผมพยายามจะหาข้อมูลแล้วนะครับ แต่ว่าติดที่มันเป็น มันเป็นภาษาอังกฤษที่ใช้คำศัพท์เฉพาะทางเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ความรู้ความเข้าใจของผมที่มีเนี่ยถือว่าน้อยมาก ดังนั้นผมก็เลยไม่สามารถจะสรุปออกมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันแบบเข้าใจง่ายได้ เอาเป็นว่าขอเวลานิดนึงก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลอยู่แล้วเนี่ย ผมรบกวนคอมเมนต์บอกกันหน่อยก็แล้วกัน เผื่อวันหน้าผมอยากจะเอาข้อมูลตรงนี้มาสรุปเรื่องนี้อีกทีหนึ่งจะได้ขออ้างอิงข้อมูลตรงนี้หน่อยนะครับ กลับมาเรื่องของ spinosaurus กันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นเวลาร่วมๆกว่า สามสิบ ปีนะครับ ที่กระดูกชุดนั้นที่ว่ากันว่ามันเป็นกระดูกที่สมบูรณ์ที่สุด ที่ตัวของสโตเมอร์กับตัวของริชาร์ดมาร์กราฟเนี่ยได้พบเจอมันที่บาฮาริยาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง นะครับ มันถูกนำมาแสดงให้ชมในเมืองเมืองมิวนิกประเทศเยอรมันนะครับ ก่อนที่สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยจะเป็นเหตุให้ชิ้นส่วนพวกนั้นถูกทำลายลงไป คือโซเมอร์แกพยายามจะขนย้ายมันออกไปในที่ที่ปลอดภัยนะครับ แต่ว่าตามข้อมูลบอกว่าแกดันไปงัดข้อกับพวกนาซีหัวรุนแรงนะครับ มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นไม่สามารถที่จะย้ายมันออกได้ สุดท้ายทุกอย่างก็หายไปพร้อมกับระเบิดนะครับ เหลือไว้เพียงแค่รูปถ่ายแค่ไม่กี่ภาพกับบันทึกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น อ่าผมบอกช่วงเวลาไว้หน่อยก็แล้วกันนะครับ ปีที่พิพิธภัณฑ์ถูกทำลายด้วยระเบิดจากกลุ่มสัมพันธมิตรก็คือปี หนึ่งพ พันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยจบลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เนี่ยตัวของ spinosaurus เองก็มีรูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างจะเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ลำตัวของมันจากเดิมที่ค่อนข้างจะตั้งตรงใช่ไหม ตอนนี้มันเริ่มจะโน้มเอนตัวลงมาแบบเฉียงเฉียงแล้วนะครับ หางของมันก็ถูกยกขึ้นมาจากพื้นละ อันนี้ก็ถือว่าน่าจะทำให้มันเคลื่อนไหวได้คล่องตัวขึ้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ยังคงเดิมไว้ก็คือใบหน้าของมันที่ยังออกไปทางอัลโลซอริดอยู่ แล้วก็ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เรื่อยมาจนถึงปี สองพัน เนี่ย spinosaurus แทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าค้นพบอะไรที่มันใหม่เลยนะครับ จนมาถึงการเข้าฉายของ Jurassic Park สาม ในปี สองพันหนึ่ง นี่แหละที่เรียกได้ว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนนะครับ spinosaurus มีปากที่ยาวขึ้นนะครับกะโหลกที่มันแคบลงดูละม้ายคล้ายไปทางพี่จระเข้ซะมากกว่า อันนี้น่าจะมีส่วนมาจากการค้นพบตัวของซูโคไมมัสกับตัวของแบริโอนิกส์นะครับที่อยู่ในวงสไปโนซอริเดเหมือนกัน ด้วยความที่อาหารหลักของพวกมันคือปลานะครับ ดังนั้นก็เลยมีความเป็นไปได้ที่ spinosaurus เนี่ยจะมีหน้าตาที่คล้ายหรือว่าเหมือนกับญาติของมันเอง มันก็เลยเป็นภาพจำของใครหลายคนนะครับว่า spinosaurus เนี่ยเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่ยืนสองขาได้ วิ่งเร็วอย่างกับจรวดนะครับ ขาหน้าแข็งแรงมีเล็บที่ยาวนะครับ สามารถใช้จับหรือว่าทำร้ายสัตว์ตัวอื่นได้ ตัวก็ใหญ่กว่าราชาอย่างเล็กซ์ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเราดูผ่านๆก็ก็รู้ว่ามันต้องชนะ T-Rex แทบจะทุกทางอยู่แล้วล่ะ ต่อมาในปี สองพันแปด นะครับ ความรู้ความเข้าใจของพวกเราก็ต้องเปลี่ยนไปอีกครั้งหนึ่งเมื่อเขามีการค้นพบกระดูกบริเวณปากของ spinosaurus เข้า โดยตัวของคนที่ค้นพบก็คือนิซ่าอิบราฮิมนะครับ เขาเป็นนักบรรพชีวินวิทยาชาวเยอรมัน ซึ่งนิซ่าเนี่ยได้ขอซื้อกระดูกส่วนหัวของจระเข้โบราณมาจากนักขุดซากฟอสซิลท้องถิ่นชาวโมร็อกโกนะครับ ซึ่งเมื่อเขานำกลับมาตรวจสอบก็พบว่ามันคือกระดูกของ spinosaurus ต่างหาก นิซ่าเขาพบว่าขนาดของปากมันมีขนาดที่บางมากถ้าเทียบกับตัวของ spinosaurus เวอร์ชัน Jurassic Park สาม นะครับ จากเดิมที่มันดูคล้ายกับจระเข้เนี่ย ตอนนี้มันละม้ายคล้ายไปทางตะโขงมากกว่าแล้วคุณผู้ชม ตะโขงหน้าตามันจะแปลกๆหน่อยนะครับ ปากมันจะเรียวๆหน่อย แล้วก็มันจะบางๆแคบๆด้วย ในปี สองพันสิบสี่ ที่เราเรียกได้ว่านี่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ spinosaurus เลยนะครับ เมื่อตัวของพี่นิซ่าคนเดิมเนี่ยเขาได้ค้นพบกระดูกบริเวณต้นขาชิ้นใหม่นะครับ แล้วเขาก็ให้ความเห็นว่าขนาดของมันเล็กมาก ถ้าเราเอาไปเทียบกับขนาดของลำตัวนะครับ ดังนั้น spinosaurus ไม่น่าจะยืนสองขาได้นานหรือว่าวิ่งได้เร็วปานจรวดเหมือนกับในหนังอีกต่อไปแล้วคุณผู้ชม นอกจากนั้นยังมีการค้นพบฟอสซิลส่วนอื่นอีกด้วยนะครับ ที่ทำให้การสันนิษฐานเรื่องรูปร่างของมันเนี่ยเปลี่ยนไป การค้นพบกระดูกของกระโดงที่มีขนาดแตกต่างกันนะครับทำให้เชื่อว่ากระโดงด้านหลังของมันเนี่ยไม่ได้เป็นรูปพัดอีกต่อไปแล้ว มันดูจะขึ้นขึ้นลงลงไม่ค่อยจะเป็นระเบียบเหมือนกับเมื่อก่อนที่เราเคยเข้าใจกันนะครับ การค้นพบกระดูกส่วนเท้าด้านหลังของไดโนเสาร์ตัวนี้ตอนเด็กเนี่ยนอกจากขาที่มันสั้นลงแล้วนะครับ เล็บของมันยังมีลักษณะเป็นแบนๆด้วยนะครับ ส่วนรอบนิ้วเท้าของมันก็อาจจะมีพังผืดคล้ายกับจระเข้หรือว่านกน้ำ ดังนั้นข้อสันนิษฐานในช่วงนี้คือมันมีความเป็นไปได้มากว่า spinosaurus เนี่ยเป็นสัตว์ที่หากินริมแม่น้ำก็ได้นะครับ หรือว่าจะลงไปหากินในน้ำก็สะดวกกว่า ถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าส่วนคอและก็หางของมันมีขนาดที่ยาวกว่าช่วงแรกที่เข้าใจกันนะครับ ลำตัวก็มีลักษณะเรียวขึ้นเพื่อเอื้อต่อการว่ายน้ำ ในช่วงแรกก็ยังไม่ค่อยจะมีคนเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับ จนมาถึงปี สองพันสิบแปด ที่ตัวของพี่นิซ่าคนเดิมเพิ่มเติมคือค้นพบกระดูกชิ้นใหม่นะครับ นั่นก็คือกระดูกส่วนหางนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยผมไม่ขอลงรายละเอียดชื่อที่มันลึกลงไปก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเองก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันเลยว่าไอ้ส่วนที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยมันเป็นส่วนไหน เอาเป็นว่าหางของมันเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ มันมีลักษณะที่คล้ายกับหางของปลาหรือว่าพวกลูกออสซะมากกว่า ช่วงโคนเนี่ยมันค่อนข้างจะหนานะครับ ปลายนี่เรียวไปเลย คำถามก็คือไอ้หางแบบนี้เนี่ยมันเอาไว้สำหรับว่ายน้ำโดยเฉพาะหรือเปล่านะครับ แน่นอนว่าคำถามนี้เนี่ยพี่นิซ่าของเราไม่รอช้าเลยนะครับ เขาทำการทดลองด้วยการจำลองหุ่นกลไกแล้วก็ลองใช้มันเนี่ยตวัดหางดู เขาพบว่าหางของ spinosaurus มีกำลังมากกว่าไดโนเสาร์ทั่วไปอยู่หลายเท่าตัว ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณสัก เจ็ดถึงแปด เท่านี่แหละ คำถามคือถ้ามันไม่ได้เอาไว้ใช้ว่ายน้ำเนี่ย หางแบบนี้จะเอาไปทำอะไรได้อีกนะครับ สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะยังไงนะครับ spinosaurus ก็ยังคงเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีขนาดที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยรู้จัก ความยาวตลอดลำตัวของมันยาวถึง สิบห้า เมตรนะครับ คิดง่ายๆคือยาวเท่ากับตึกที่สูง ห้า ชั้นน่ะ น้ำหนักตัวที่ประมาณสัก หกถึงเจ็ด ตันนะครับ ถามว่าหนักไหม ถ้าเทียบกับไดโนเสาร์ทั่วไปก็ถือว่าหนักมากนะครับ แต่ว่าถ้าเราเอาไปเทียบกับตัวของ ก็อดซิลล่าซอรัส แล้วนี่ถือว่าเบาไปถนัดตาเลย เพราะว่าไอ้ ก็อดซิลล่าซอรัส เนี่ยแม่งหนัก หกสิบ ตันนะครับ เดินทีนึงพื้นแทบทรุด spinosaurus ถูกนำไปสร้างเป็นตัวละครในหนังหลายเรื่องเลยนะครับ แล้วถามว่าผมเคยดูหนังเรื่องอื่นไหมนอกจาก Jurassic Park สาม ตอบเลยว่าไม่เคยนะครับ ส่วนเกมอันนี้ก็มีหลายเกมนะครับที่ spinosaurus เนี่ยไปโผล่ให้เห็น แต่ว่าผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน อ่าในการ์ตูนเนี่ย spinosaurus ปรากฏตัวในมังงะเรื่อง One Piece ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมชอบมากที่สุดละ มันปรากฏตัวในฐานะผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์โบราณผลเรียวๆโมเดล spinosaurus นะครับ ที่ตัวของเพจวันแห่งกลุ่มหกล้องนภาเนี่ยได้กินเข้าไป ผมจำตอนที่มันปรากฏตัวครั้งแรกไม่ได้นะครับ แต่ว่าเรื่องที่น่าสนใจก็คือรูปร่างของมันได้เปลี่ยนไปตามกาลเวลาด้วย โดยที่สังเกตได้ชัดเจนก็คือบริเวณส่วนหางนั่นเองนะครับ ตอนที่มันโผล่มาครั้งแรกเนี่ยหางยังเป็นแบบเก่าอยู่เลยนะครับ แต่ว่าตอนที่ เก้าร้อยแปดสิบสาม ที่เขาตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนปี สองพันยี่สิบ เนี่ย หางของมันเปลี่ยนไปเป็นหางของปลาเรียบร้อยแล้วนะครับ คืออาจารย์โอดาแกก็ตามข่าวเหมือนกันนะครับ และทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของ spinosaurus ที่ผมอยากจะเอามาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันแบบสนุกๆนะครับ ข้อมูลตรงไหนที่มันตกหล่นหรือว่าผิดพลาดไปยังไงผมจะต้องขออภัยด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ